คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยปากดีขนาดนี้ช่วยดูแลช่องปากและฟันมดดำเลือกยาสีฟันวันเดอร์สไมล์สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
อาจารย์ครับขอยังไงถึงจะได้
เพราะจิตเป็นกุศลปฏิบัติธรรมอยากได้อะไรเราก็ขอกับสิ่งที่เราศรัทธา
พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จความรู้และบันเทิงไม่ว่าจะกระทำการสิ่งใดหรือทำพิธีบูชาใดๆให้ทำการบูชาพระพิฆเนศก่อนกระทำการทั้งปวงจะประสบความสำเร็จทั้งการงานและชีวิต
อย่างของโจหลุยเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ไปให้เขาทำ
อันนี้
ทุกองค์ที่เราแจกอะทุกองค์จะแจกคือให้โจหลุยไม่ใช่เรามาปั๊มเองนะ
ค่ะ
คือให้โรงงานโจหลุยให้ที่โจหลุยทำเพื่อที่เขาจะมีเงินไปสร้างหุ่นละครเล็ก
ใช่ ใช่
ทำไมถึงอยากจะทำโปรเจกต์นี้
ก็จริงๆครั้งแรกคืออยากทำบุญกับพี่มดนั่นแหละค่ะพี่มดมาชวนทำแล้วก็ทรายแบบนี้แบบนี้เราบอกเอาเลยแม่ ชอบทำบุญอยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นองค์พ่อพิฆเนศเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกศรัทธาอยู่แล้วด้วยพี่สายไม่ได้ไปพร้อมพี่มดกับปูพี่สายแยกไปต่างหาก ขอท่านว่าถ้าถ้าหนูทำตรงนี้แล้วหนูดีจงบันดาลให้หนูทำทุกอย่างแบบประสบความสำเร็จโปรเจกต์เนี้ยค่ะแล้วเพราะมันใช้ระยะเวลานานคุยกันคุยกันมานาน
ปีนึงนะเพราะทุกองค์ไม่ใช่แบบปั๊มหลอดรู้เสร็จนะ
มาก ละเอียดมาก
เขาทำทีละองค์นะ
อาจารย์ครับเกี่ยวข้องกับมาดามฟินนี่คือยังไง
เมื่อล่าสุดเนี่ยก็มาดามฟินก็ให้ทำพระพิฆเนศ
ก็คือนี่เลย
ใช่ใช่ใช่
เห็นว่ากว่าจะได้สักเศียรหนึ่งเนี่ยเกือบปีเหรออาจารย์
ต้นแบบเนี่ยนานมากแต่พอหล่อแล้วเนี่ยจะช้าตรงมาเก็บมือทุกองค์ต้องมาเก็บงานมือหมดเลยเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อย
จะเห็นจะเห็นว่า detail
ละเอียดเยอะ
น้อยๆนะ
เยอะมาก
โอ้โหนี่ละเอียดมากเนาะ
คือเอาจริงๆคือคุณทรายเนี่ยเขาอยากจะสืบสานสิ่งเหล่านี้ให้คงอยู่ต่อไปแล้วก็ได้เผยแพร่สู่ประชาชนรุ่นหลังอย่างรุ่นเราด้วย
คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะคุณมดดำก็อยากช่วยเขาก็เลยผมพิสูจน์เดี๋ยวผมจะชวนมาดามฟินมาสนับสนุนเขาอยากช่วยศิลปินเขาอยากทำงานศิลปะให้ให้มันดีขึ้นอนุรักษ์ไว้เนี่ยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้ายมันคือได้งานศิลปะที่ดีๆไปให้สู่คนทั่วไปได้
อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้ถ้าใครได้ไปนี่เขาต้อง บูชายังไงขอยังไงถึงจะได้
มันอยู่ที่คนขอปฏิบัติธรรมมีคนดีกุศลเป็นกุศลอยู่แล้ว ก็มีโอกาสสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่นนะเพราะจิตเป็นกุศลปฏิบัติธรรมไม่มีศีลอยู่ในตัว พวกนี้จะช่วยให้ส่งผลให้เรานะได้สิ่งที่ปรารถนาเร็ว แล้วก็ ขอพร อยากได้อะไรเราก็ขอกับสิ่งที่เราศรัทธา ก็สำเร็จผลได้เร็ว
แล้วนี่นะฮะคือโจหลุยเขาได้ทำพระพิฆเนศองค์นี้มาให้เรา
สวยมาก
เป็นเศียรพระพิฆเนศเราสามารถพกติดตัวหรือไปทำเป็นอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นี่จากทุกชิ้น handmade หมดนะฮะคืออันเนี้ยเขาทำหุ่นละครเล็กอยู่แล้วเรามีทั้งหมดห้าร้อยองค์
ค่ะ
เพราะว่าทุกองค์เนี่ยเราไปเอามาจากโจหลุยเธียเตอร์เพราะว่ารายได้ทั้งหมดที่เราไปบูชามาเนี่ยเหมือนกับเราอยากจะร่วมสร้างกับโรงละครเล็กก็เลยไปเอาพระพิฆเนศองค์เล็กอย่างเงี้ยมา เราจะให้ห้าร้อยคนที่ดูรายการของเราในวันนี้ก่อนจริงๆแล้ววันนี้แอนนาไปฝรั่งส่งฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ
เชื่อไหมพกน้ำหอมฉันไปมาขอน้ำหอมฉันเซนชวสอันนี้
กลิ่นนี้หอมมากแล้วจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบกลิ่นนี้มากเพราะเวลาฉีดแล้วมันดูแพงดูแบบ ดูสง่าราศีแบบมาแม่
เอาจริงว่า Sensuous เนี่ยมันเป็นเหมือนความหอมที่ลึกลับเป็นความหอมที่แบบว่าตอนที่ทำอ่ะโจทย์แรกเลยแบบว่า ผู้ชายฉีดอ่ะพวกแกเจอเหงื่อเจอแบบว่า ให้แบบมันหอม มันจะแตกต่างจากน้ำหอม counter brand ลองแบบว่าลองออกกำลังกายพวกเธอออกกำลังกายกันฉีดเนี่ยยิ่งโดนเหงื่อมันจะยิ่งหอมมากขึ้น
หนูชอบมากเวลาหนูจะเดินแบบมันจะเสริมสร้างความมั่นใจกับตัวเราเวลาที่ตัวเรามีกลิ่นหอมเนี่ยเวลาเราจะเดินสีหน้าสายตาความมั่นใจเนี่ยมันจะออกมาทางสีหน้าแล้วแบบเวลาคนมองเราอ่ะนอกจากกลิ่นนอกจากสายตาเขาจะมองเราแบบ มองเราดีอะค่ะกลิ่นเนี้ยต่างประเทศเขาไม่มีขาย
ถูก
เขาก็ตามหาว่าเธอฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรทำไมมันหอมจังเลยทำไมดูมีเสน่ห์จัง
อย่างที่บอกว่า Sensuous เนี่ยนะฮะมันจะแตกต่างจาก counter brand คืออันเนี้ยสมมติน้องปูฉีดก็จะเป็นกลิ่นของปูซันฉีดก็จะเป็นกลิ่นของซันอย่างแอนนาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นของแอนนาเราไปซื้อ counter brand เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่แบบว่าของแบรนด์แต่อันเนี้ยมันเป็นแบบว่ากลิ่นที่เสริมความมั่นใจกับเราโดยเฉพาะคนไทยอ่ะมันเจอเฉพาะเหงื่อกับฝนถูกต้องป่ะยิ่งเจอเหงื่อยิ่งเจออะไรมันยิ่งทำให้ให้หอมอย่างที่บอก Sensuous เนี่ยมันเป็นกลิ่นลึกลับโจทย์อันแรกเลยคือฉีดปุ๊บแล้วทำยังไงแบบเฮ้ยใช้น้ำหอมอะไรอ่ะ
คนต้องทัก
กลิ่นอะไรอ่ะเออ
ใช่ไหม
จริง
แม่หนูก็ใช้
เป็นยังไงบ้าง
ฉีดเสร็จปุ๊บสาวหันมาฟึบอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
จริงจริงเอาเอาจริงๆมันใช้ได้ทุกเพศทุกทุกวัยเลย
ตัวพี่เองใช้กลิ่นอะไรบ้างครับ
ตัวที่ติน่าใช้ประจำก็จะเป็นแบบ main collection ค่ะก็จะเป็นสามตัวเลย Light Moon แล้วก็ Ocean ใช่
แต่อย่างอีกกลิ่นหนึ่งที่เขาบอกว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยควรจะมีไว้คือ Swan Swan หนูเคยใช้ยัง
หนูจำได้ค่ะตอนนั้นโอลิเวอร์คันโปชี
เหรอ
แล้วดังไปทั่วโลกเลยค่ะแม่
ขวดเนี้ยเหรอ
ขวดนี้ค่ะ
มันคือยังไงหนู
ก็คือนางตอนนั้นจำได้งานที่อแมนด้าตอนนั้นอะที่เขาฉีดก่อนขึ้นเวทีอะมันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นไวรัลมากคนก็เลยหาซื้อมากลิ่นนี้จะบอกว่าเป็นกลิ่นหอมแบบอารมณ์แบบเด็กผู้หญิงสะอาดหอมลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็
จริงไม่ใช่แค่เฉพาะผู้หญิงใช้นะแม่ผมก็ชอบใช้น้ำหอมกลิ่นผู้หญิง
ผู้หญิง Swan ตัวเนี้ย จริงๆของคุณนายธัญญา เหมือนที่เขาถามว่าวันหนึ่งอายุเราหยุดไม่ได้หรอกแต่เราสามารถกลิ่นหรือแบบว่าอะไรก็แล้วแต่มันทำให้เราดูเด็กลงได้
ใช่
ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
นะฮะอย่างที่เรารู้จักกับมาดามฟินกันมาเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นตัวเปิดตัวของเขาเลย Fin in Love Fin in Love Fin in Black More Fin เนี่ยเพราะฉะนั้น Fin in Love เนี่ยถ้าสมมติคุณมีโอกาสใช้ Fin in Love คู่กับ Sensuous เนี่ยเพราะว่าจุดเด่นของน้ำหอมมาดามฟินมันสามารถ mix and match กันได้
ใช่
คุณลองฉีดเช่นอ่ะคุณฉีดไปก่อนอย่างเงี้ยตามด้วย Sensuous มันก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวแอนนาจะต้องชอบใช้คู่กันถูกต้องไหม
หอมมากแม่จะบอกว่าเราใช้คู่กันแล้วมันรู้สึกว่าแบบกลิ่นมันเป็นตัวเราอ่ะมีความเป็นตัวตนของเราเราเวลาไปทำงานเนี่ยมันแบบอย่างที่บอกว่าหน้าตาสวยจริงแต่พอกลิ่นหอมกลิ่นมีเสน่ห์เนี่ยคนอยากเข้าใกล้ มันมีพลังดึงดูด
นะฮะ ตีน่าเหรอลูกใช้ Fin in Love
ชอบมาก Fin in Love เป็นตัวแบบตัวแรกที่รู้จักมาดามฟินอะฉีดทุกวันอะกลิ่นไม่เหมือนกันอย่างที่พี่มดบอกอันนี้ผสมกับอันนี้มันมันได้ทุกกลิ่นเลยบางทีฉีดสามตัวไปเลยทีเดียวก็ยังมีเช้ากลิ่นหนึ่งกลางวันไปออกมาออกกำลังกายเสร็จก็ฉีดอีกกลิ่นหนึ่งตอนกลางคืนไปเที่ยวอีกก็ฉีดอีกกลิ่นหนึ่งคือมันหอมมาก
กลิ่นกลิ่นหอมนะเพราะว่าเนี่ยตีนานั่งข้างๆนี่คือหอมแบบดูมีเสน่ห์มาก
ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะฮะนอกจากเออ Sensuous Sensuous เนี่ยก็ยังมีโลชั่นที่วันนี้คุณทาโลชั่นไปก่อนหลังอาบน้ำปุ๊บเนี่ยก่อนฉีดน้ำหอมคุณทาโลชั่นไปก่อนแล้วก็ฉีดน้ำหอมตามเนี่ยรับรองมันติดแล้วมันก็บำรุงผิวไปด้วยมันจะหอมแบบผิวหอมอ่ะมันจะรู้สึกว่าเราสะอาด clean clean อะไรอย่างเงี้ย
โลชั่นของสวอนด้วย
ถูกต้อง
เป็นไงบ้างฮะโลชั่นสวอน
หอมมากนุ่มมากขนาดทาอย่างนี้ลื่นเลยอ่ะ
เนาะ
แล้วมันซึมง่ายมากนะคะเนี่ย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปเอาพระพิฆเนศบูชาจากโจหลุยเธียเตอร์น่าจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นศิลปะที่ทางโจหลุยเธียเตอร์เนี่ยเขาสร้างรุ่นนี้เพื่อที่จะหารายได้ ในการสร้างโรงละครโจหลุยเธียเตอร์ นะฮะ เราไปเอามาห้าร้อยองค์ห้าร้อยจริงๆอันนี้เราไปเอาจากโจหลุยเธียเตอร์เราขอแจก เราขอมอบให้กับคนที่สั่งมาดามฟินวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณได้ Sensuous นะฮะ Sensuous ขวดนี้หนึ่งโลชั่น Sensuous อีกหนึ่งปกติเนี่ยเซตเนี่ยพันสองแล้วอยู่ที่ EVEANDBOY คุณไปดูได้พันสองแล้ว แล้วคุณก็ได้สวอนน้ำหอมอีกหนึ่ง
โลชั่นด้วย
นะฮะสองขวดนี้ก็ร้อยมิลลิลิตรแล้วนะก็โลชั่นอีกหนึ่ง เป็นโลชั่นสองน้ำหอมร้อยมิลลิลิตรแล้วนะฮะเท่านั้นไม่พอคุณได้ Fin in Love อีกหนึ่งขวด
โอ้โห
เท่ากับคุณได้น้ำหอมเนี่ยสามขวด Sensuous หนึ่งนะฮะสวอนหนึ่ง Fin in Love หนึ่ง แล้วก็โลชั่นสองและห้าร้อยออเดอร์แรกขอมอบพระพิฆเนศที่เราเอามาจากโจหลุยเธียเตอร์เนี่ย ให้คุณอันนี้เราไปบูชาช่วยเข้ามาจริงๆนะฮะ ขอมอบให้กับห้าร้อยออเดอร์แรกทุกออเดอร์เราให้คุณหมดเลยห้าร้อยออเดอร์แรกจริงๆนะฮะ add ไลน์เข้าไปฮะ F I N Fin แปด at เอฟ ไอ เอ็น ฟิน แปด หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก อ่ะ
แล้ววันนี้นะฮะใครที่สนใจนะฮะจะได้น้ำหอมแบบนี้นะฮะหนึ่งขวดและโลชั่นอีกหนึ่งหลอด ไม่พอไข่ให้อีกค่ะนะฮะยังได้น้ำหอมนะฮะตัวนี้สวอนอีกหนึ่งขวดนะฮะและโลชั่นอีกหนึ่งหลอดค่ะ ยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่ซื้อนะฮะวันนี้แถมอีกค่ะนี่ตัวนี้เลยนะฮะ Fin in Love นะฮะได้หมดนี่เลยค่ะในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และเฉพาะ ห้าร้อย ท่านแรกนะ ใครที่สั่งตอนนี้นะฮะจะได้รับพระพิฆเนศซึ่งบอกได้เลยว่า วันนี้เราเจอปาฏิหาริย์นะเป็นควันธูปลอยขึ้นมาเลยคือ อยากจะบอกว่าอยากให้เอาไปบูชา อยากให้ได้จริงๆ ห้าร้อย คนเท่านั้นนะที่ add ไลน์นะ at นะฟินแปดนะหรือว่าเบอร์โทรนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะ
อย่างที่บอกลูกแอนนาจ๋าแค่น้ำหอมสองขวดนี้สวอนหนึ่งเซนชวสหนึ่งสองขวดก็ร้อยมิลลิลิตรแล้วเนาะแล้วคนก็ได้โลชั่นร้อยมิลลิลิตรอีกสองหลอดนะฮะเป็นโลชั่นเซนชวสหนึ่งสวอนอีกหนึ่งแล้วก็ฟินอินเลิฟอีกหนึ่งทุกออเดอร์นะฮะห้าร้อยออเดอร์แรกเท่ากับคุณได้ร่วม เป็นส่วนหนึ่งและห้าร้อยออเดอร์แรกครับเราได้ร่วมสืบสาน เรียกว่าโจหลุยเธียเตอร์ เราเชื่อเชื่อว่าผ่านพิธีทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วแล้ววันนี้เราก็ได้นำเหรียญทุกเหรียญเนี่ยมาทำพิธีที่คเนศจตุรถีด้วย นะฮะทั้งหมด add ไลน์เข้ามานะฮะฟินแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเซนชวสโลชั่นเซนชวสสวอนโลชั่นสวอนแล้วก็ฟินอินเลิฟและห้าร้อยออเดอร์แรกสำหรับเหรียญจากโจหลุยเธียเตอร์เป็นเสียงพระพิฆเนศจริงๆทำด้วย handmade ทุกอย่างวันนี้ขอให้คุณเก็บเอาไว้นะฮะ at เอฟ ไอ เอ็น ฟิน แปด หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ฮะขอบคุณทั้งสองท่านมากๆฮะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละต้องปล่อยให้เธอไปเดินแบบเมืองนอกเมืองนาจะไปฝรั่งเศส
โอ้ยไปเดินแบบค่ะพี่นา
รอบนี้ไปเดินเลยคาเป็ดค่ะไปแบบว่าไปร่วมงาน
เอาละขอบคุณทั้งสองท่านฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มาพบกันได้ใหม่นะครับกับรายการคชาภาพาไปมูนะครับทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับสำหรับวันนี้ทุกคนทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าสมมติจะพูดถึงคชาภาพาไปมูเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่ามู ท่านจำเมื่อ ยี่สิบ ปีที่เราที่ท่านให้หนูไปซื้อบาตรได้ไหม วันนั้นทำไมอยู่ดีหลวงพ่อให้หนูไปซื้อบาตร
แก้กรรม
แล้วองค์หลวงพ่อนี้มีอายุกี่ปี
หลวงพ่อทันใจปีนี้อายุห้าร้อยสิบปีปีนี้นะฮะ
สนับสนุนโดยปากดีขนาดนี้ช่วยดูแลช่องปากและฟันมดดำเลือกยาสีฟันวันเดอร์สไมล์สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้